รายการที่ 7 ก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาสาระจากหน่วยที่ 6 นะคะในเรื่องการบัญชีภาษีอากรสำหรับธุรกิจนะคะโดยรองศาสตราจารย์สุกุมารชำนินะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำของสาขาวิชาวิทยาการจัดการนะคะติดตามรับฟังค่ะ
หน่วยที่ 6 การบัญชีภาษีอากรสำหรับธุรกิจ การบัญชีภาษีอากรนี้หมายถึงการจัดทำบัญชีของธุรกิจตามพระราชบัญญัติการบัญชีพ.ศ. 2543 และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการจัดทำบัญชีพิเศษและรายงานตามประมวลรัษฎากร ทั้งนี้ก็เพื่อให้ได้ข้อมูลมาใช้เป็นฐานภาษีนะคะเพื่อคำนวณภาษีอากรที่ผู้มีหน้าที่เสียภาษีอากรจะต้องเสียภาษีให้แก่รัฐ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการบัญชีภาษีอากรเนี่ยภาษีอากรที่รัฐจัดเก็บก็มีหลายประเภทนะคะเช่นภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะ อากรสแตมป์นะคะภาษีแต่ละประเภทก็จะมีการจัดเก็บจากฐานภาษีที่แตกต่างกันนะคะการบัญชีภาษีอากรก็เลยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือว่าเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนสำหรับเป็นฐานในการคำนวณภาษีนะคะเพื่อคำนวณภาษีที่ต้องชำระให้เป็นไปถูกต้องและครบถ้วนตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการที่กฎหมายกำหนดและสุดท้ายก็คือเพื่อให้มีเอกสารทางการเงินที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ตามกฎหมายภาษีอากรนะคะซึ่งจะช่วยให้บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลนี้เตรียมพร้อมต่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเพื่อลดภาระในการพิสูจน์รายการและลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะการจัดทำบัญชีตามประมวลรัษฎากรนั้นก็มีหลายประเภทนะคะเช่นบัญชีแสดงรายได้และรายจ่ายนะคะบัญชีพิเศษแสดงปริมาณข้าวเปลือกต้นข้าวปลายข้าวและรำนะคะบัญชีพิเศษแสดงการจ่ายเงินให้แก่ผู้ประกอบโรคศิลป์บัญชีพิเศษแสดงการหักหน้าที่จ่ายและการนำส่งภาษี รายงานภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะซึ่งได้แก่รายงานภาษีขายภาษีซื้อรายงานสินค้าและวัตถุดิบรายงานการจ่ายอะไหล่ที่ไม่คิดมูลค่าสำหรับการขายสินค้าที่มีประกันนะคะในการประกอบธุรกิจนั้นเนี่ยจะมีภาษีที่เกี่ยวข้องหลายประเภทด้วยกันนะคะในที่นี้จะขอเน้นในเรื่องของการบัญชีภาษีเงินได้นิติบุคคลกับภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะผู้ประกอบธุรกิจส่วนใหญ่นั้นเป็นนิติบุคคลนะคะเราก็ไม่ต้องมารู้ว่าผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนี้ได้แก่ใครบ้างนะคะซึ่งได้แก่บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศมูลนิธิสมาคมที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยหรือกฎหมายต่างประเทศที่เขาประกอบกิจการซึ่งมีรายได้และมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการค้าหรือหากำไรตลอดจนกิจการร่วมค้านะคะฐานภาษี เงินได้นิติบุคคลนั้นจะประกอบด้วย4ฐานด้วยกันนะคะก็คือฐานกำไรสุทธิฐานรายได้ก่อนหักรายจ่ายฐานเงินได้ที่จ่ายจากประเทศไทยหรือในประเทศไทย แล้วก็ฐานเงินกำไรที่จำหน่ายไปต่างประเทศ เนื่องจากนิติบุคคลส่วนใหญ่นี้นะคะจะเสียภาษีจากฐานกำไรสุทธิ นะคะเพราะฉะนั้น ในหน่วยนี้ก็จะเน้นเรื่องของการคำนวณจากฐานกำไรสุทธินะคะ ในการเสียภาษีจากฐานกำไรสุทธินั้นเราก็ต้องมารับดูว่า เขารับรู้รายได้ในทางภาษียังไงบ้าง การรับรู้รายได้และรายจ่ายทางภาษีก็จะมีเกณฑ์รับรู้รายได้หลายเกณฑ์ด้วยกันนะคะเช่นเกณฑ์สิทธินะคะ หรือเทียบได้กับเกณฑ์คงค้างในทางบัญชีอันนี้หมายความว่ารายได้ที่เกิดขึ้นในรอบระยะบัญชีใดนะคะแม้ว่าจะได้รับเงินหรือยังไม่ได้รับเงินนะคะก็ต้องนำมาคำนวณเป็นรายได้ในรอบบัญชีนั้น นะคะแล้วก็รายจ่ายทั้งสิ้นที่เกี่ยวข้องกับรายได้นั้นแม้ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินไปก็ต้องคำนวณเป็นรายจ่าย ในรอบบัญชีนั้นเช่นกันนะคะ กิจการธนาคารบริษัทเงินทุนหรือเครดิตนั้นให้ใช้เกณฑ์สิทธิ์ในการรับรู้รายได้ ยกเว้นแต่ว่าดอกเบี้ยที่เกิดจากการผิดนัดชำระติดต่อกันเกิน3เดือนนั้นก็สามารถคำนวณเป็นรายได้ในรอบบัญชีที่ได้รับชำระนะคะ นอกนั้นก็มีเกณฑ์อื่นนะคะเช่นเกณฑ์ผ่อนชำระนะคะกรณีการให้เช่าทรัพย์สินหรือการขายสินค้าผ่อนชำระเกณฑ์สัญญาระยะยาวสำหรับกิจการก่อสร้างนะคะซึ่งโดยปกติก็ให้ใช้เกณฑ์สิทธิ์หรือใช้วิธีอัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จ แล้วก็เป็นเกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งก็คือเกณฑ์เฉลี่ยรายได้สำหรับกิจการสนามกอล์ฟหรือกิจการที่ให้บริการตามสัญญาระยะยาวแก่สมาชิกนะคะ โดยให้ใช้เกณฑ์สิทธิ์หรืออาจจะ นำเงิน ก้อนเงินค่าสมาชิกเงินประกันหรือเงินมัดจำที่ได้รับเนี่ยมาคำนวณเป็นรายได้ในรอบระยะเวลาบัญชีที่ได้รับบริการหรือสามารถจะเฉลี่ยรายได้ ตามส่วนของจำนวนปีตามสัญญานะคะแต่ทั้งนี้ก็ไม่เกิน10ปี นะคะการคำนวณกำไรสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะโดยทั่วไปกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิทางบัญชีกับกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิทางภาษีนั้นมีพื้นฐานในการคำนวณจากรายได้และรายจ่ายของกิจการเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าในทางภาษีนั้นมีหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการคำนวณไว้เป็นพิเศษนะคะ ดังนั้น กิจการ ก็จะต้องทำการปรับปรุงกำไรสุทธิในทางบัญชีให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ หรือเงื่อนไขในทางภาษีนะคะโดยปรับปรุงรายการที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยในกระดาษทำการนะคะและก็แสดงรายละเอียดการปรับปรุงนั้นในแบบแสดงรายการภงด50นะคะโดยไม่ต้องไปปรับปรุงในการบันทึกบัญชีอีกนะคะเพราะว่ารายการทางบัญชีนั้นได้ยุติไปแล้วทีนี้ในการ มันมีความแตกต่างระหว่างบัญชีการเงินกับบัญชีภาษีในหลายเรื่องด้วยกันนะคะในตัวอย่างเช่นเรื่องของค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคานั้นเนี่ย ในบัญชีการเงินนั้นสามารถเลือกใช้วิธีการ บัญชีในการคิดค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคานั้นได้หลายวิธีเช่นวิธีเส้นตรงวิธีผลรวมจำนวนปีหรือวิธียอด ลดลงนะคะ ส่วนบัญชีภาษีอากรนั้นส่วนใหญ่ก็จะให้ใช้วิธีเส้นตรงนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้ห้ามว่า จะสามารถใช้ วิธีการทางบัญชีการเงินได้ นะคะแต่ว่า ค่าเสื่อมราคานั้นจะต้องไม่เกินอัตราสูงสุดที่กฎหมายกำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกานะคะส่วนค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคารถยนต์นั่งนั้นก็จะเป็นความแตกต่างกันเพราะว่าในทางบัญชีการเงินนั้นไม่ได้จำกัดที่ต้นทุนของทรัพย์สินที่จะนำมาคิดค่าเสื่อมราคาขณะที่บัญชีภาษีอากรนั้น ได้ กำหนด มูลค่าของรถยนต์นั่งที่จะมาคิดค่าเสื่อมราคานั้นจะต้องไม่เกิน1ล้านบาททั้งนี้เนื่องจากว่า กฎหมายเห็นว่าถ้าเกิน1ล้านนั้นเกินความจำเป็นนะคะที่กิจการควรจะมี รายได้อีกประเภทหนึ่ง นะคะก็คือรายได้เรื่องของเงินปันผล บัญชีการเงินสามารถที่จะนำเงินปันผลมาบันทึกเป็นรายได้ทั้งจำนวนขณะที่ในทางภาษีอากรนั้น มีการยกเว้นให้นะคะ ยกเว้นเงินปันผลให้ ครึ่งหนึ่งกับยกเว้นทั้งจำนวนอันนี้ก็ต้องไปดูเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดอีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของค่ารับรองนี้ก็จะ บัญชีการเงินสามารถที่จะนำค่ารับรองทั้งหมดไปรวมเป็นคำนวณเป็นรายจ่ายได้ส่วนในทางภาษีนั้นจะมี การ ลิมิตเอาไว้ก็คือไม่เกิน 0.3% ของรายได้หรือทุนจดทะเบียนที่ชำระแล้วนะคะ จากนั้นก็ต้องนำมาปรับปรุงกำไรสุทธิในทางบัญชีให้เป็นกำไรสุทธิในทางภาษีเมื่อนักศึกษาได้ศึกษาเงื่อนไขในเรื่องของรายจ่าย ทางภาษีแล้วเนี่ยก็ต้องนำมาปรับปรุงนะคะโดยเอากำไรสุทธิทางบัญชีเป็นตัวตั้งแล้วก็ บวกด้วยรายจ่ายต้องห้ามที่ผิดเงื่อนไขเช่นค่ารับรองที่หักเกินไปหรือรายจ่ายที่เป็นส่วนตัวหรือค่าการกุศลสาธารณะนะคะหักด้วยผลขาดทุนสุทธิที่ยกมาไม่เกิน5รอบระยะเวลาบัญชีก็จะได้เป็นกำไรก่อนหักค่าการกุศล หลังจากนั้นจึงมาหักค่าการกุศลซึ่งไม่เกิน อัตราที่กฎหมายกำหนดก็จะได้เป็นกำไรสุทธิทางภาษีแล้วก็นำมาคูณอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะซึ่งโดยทั่วไปก็จะเสียที่ 30% นะคะจากนั้นก็จะได้ภาษีที่ต้องชำระ การบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มโดยทั่วไปนั้นเป็นภาษีทางอ้อมนะคะ ซึ่งจัดเก็บจากการขายสินค้าหรือการให้บริการในราชอาณาจักรหรือการนำเข้า นะคะซึ่ง ภาษีมูลค่าเพิ่มนี้จะจัดเก็บจากมูลค่าของสินค้าหรือบริการในส่วนที่เพิ่มขึ้นจากการขายหรือให้บริการ ในราชอาณาจักรนะคะสำหรับผู้ประกอบการจดทะเบียน นะคะ แล้วก็เป็นภาษีที่ให้ความสำคัญกับระบบเอกสารหลักฐานโดยเฉพาะใบกำกับภาษี ในเรื่องของคำว่า ขายนั้นเนี่ย จะกินความกว้างมากเลยนะคะหมายถึงการจำหน่ายจ่ายโอนสินค้าโดยได้รับประโยชน์หรือค่าตอบแทน นะคะได้แก่การขายสินค้าโดยทั่วไปการแลกเปลี่ยนการจำหน่ายจ่ายโอนโดยไม่ได้รับประโยชน์หรือค่าตอบแทนก็ได้แก่การแจกการแถมการให้หรือบริจาคสินค้านอกจากนั้นการขายยังหมายถึงการให้เช่าซื้อสินค้า นะคะการส่งมอบสินค้าให้แก่ตัวแทนเพื่อขาย นะคะการนำสินค้าไปใช้เองเนี่ยก็ถือเป็นการขายเช่นกันนะคะ หรือว่ามีสินค้าขาดจากรายงานสินค้าและวัตถุดิบนะคะเช่นในบัญชีมี100แต่ ไปตรวจนับได้80ไอ้ตัว20ที่หายไปนี้ก็ถือว่าเป็นการขายอีกเช่นกันนะคะและกรณีที่มีสินค้าคงเหลือหรือ ทรัพย์สินที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนนี้มีไว้นะคะณวันเลิกประกอบกิจการเนี่ย ก็จะต้องถือเป็นขายด้วยเหมือนกันนะคะในกรณีนี้ กฎหมายก็จะมีเหตุผลว่าที่ต้องถือเป็นขายเนื่องจากว่ามีการ ไปใช้เครดิตภาษีไปแล้วในตอนที่ซื้อมาเพราะฉะนั้นเมื่อตอนเลิกก็ต้องนำส่งนะคะ ในการคำนวณภาษีขายของผู้ประกอบการจดทะเบียนนะคะ การจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มได้นั้นผู้ประกอบการนะคะจะต้องมีรายรับตั้งแต่ 1,800,000 บาทต่อปีขึ้นไปนะคะ ส่วนการคำนวณนั้นก็จะคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มนั้นเป็นรายเดือนภาษีการที่จะคำนวณภาษีได้นั้นจะต้องรู้ฐานภาษีว่าคืออะไรแล้วก็อัตราภาษีก่อนนะคะ ฐานภาษีนั้นก็จะได้แก่เงินหรือทรัพย์สินหรือค่าตอบแทนหรือค่าบริการที่สามารถคำนวณได้เป็นเงินนะคะ หรืออัตราภาษีตอนนี้ก็จะมี2อัตรานะคะใช้อยู่ที่อัตรา7%กับอัตรา0%นะคะ จากนั้นก็จะนำไป คำนวณเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องชำระก็จะมาจากภาษีขายหักภาษีซื้อ นะคะภาษีขายก็จะเป็นภาษีที่ ผู้ประกอบการจดทะเบียนนี้เรียกเก็บจาก ผู้ซื้อสินค้าหรือผู้บริการนะคะส่วนภาษีซื้อนั้นก็จะเป็นภาษีที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนเนี่ยถูกผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ย เรียกเก็บอีกเช่นกันนะคะผลต่างที่ได้นั้นถ้าภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อผู้ประกอบการก็จะต้องนำส่งภาษีกรณีที่ภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายก็จะต้องได้คืนนะคะ ตอนนี้เรามาดูว่าภาษีซื้อนี่จะแยกเป็น2กรณีนะคะก็คือภาษีซื้อที่ หักได้นะคะหักจากภาษีขายได้กับภาษีซื้อต้องห้ามนะคะ ภาษีซื้อที่หักได้หรือภาษีซื้อที่เครดิตได้นั้นจะต้องเป็นภาษีซื้อที่ เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับกิจการนะคะเป็นภาษีซื้อตามใบกำกับภาษีที่เต็มรูปแบบนะคะแล้วก็มีข้อความเนี่ย ครบถ้วนนะคะ เป็นภาษีซื้อที่ออกโดยผู้ประกอบการจดทะเบียน นะคะ ส่วนภาษีซื้อที่หักไม่ได้นั้น หรือภาษีซื้อต้องห้ามนี้ก็ได้แก่ภาษีซื้อที่ ไม่มีใบกำกับภาษีนะคะภาษีซื้อที่มีข้อความไม่สมบูรณ์ครบถ้วนนะคะภาษีซื้อที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ การประกอบกิจการนะคะภาษีซื้อที่ออกโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ออกนะคะ ภาษีซื้อที่เกี่ยวกับค่ารับรองภาษีซื้อตามใบกำกับภาษีอย่างย่อนะคะตรงนี้นักศึกษาก็ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะคะภาษีซื้อบางกรณีนั้น เมื่อกฎหมายห้ามหักจากภาษีขายแล้วเนี่ยจะสามารถหักเป็นรายจ่ายได้นะคะเช่นเรื่องของภาษีซื้อเกี่ยวกับค่ารับรองหรือภาษีซื้อเกี่ยวกับรถยนต์นั่งหรือภาษีซื้อตามใบกำกับภาษีอย่างย่อนั้น เอาไป หักเป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ เรื่องของรายงานนะคะรายงานที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนต้องจัดทำนั้นจะมีด้วยกัน ใหญ่ๆนะคะก็คือ3ประเภทรายงานภาษีขายรายงานภาษีซื้อรายงานสินค้าและวัตถุดิบ นะคะ ในเรื่องของเอกสารหลักฐานนะคะก็จะมีเรื่องของใบกำกับภาษีใบเพิ่มหนี้หรือใบลดหนี้ใบกำกับภาษีนั้นจะเป็นใบกำกับที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนนี้ต้องออกให้แก่ผู้ซื้อสินค้าหรือบริการนะคะทุกครั้งที่ความรับผิดสินค้าความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นในความรับผิดนั้น จะแยกเป็น2กรณีนะคะก็คือกรณีขายสินค้ากับให้บริการ กรณีขายสินค้าหรือให้บริการนั้นความรับผิดจะอยู่ที่การส่งมอบสินค้าให้แก่ผู้ซื้อสินค้านะคะ ยกเว้นแต่มีการได้รับชำระเงินหรือออกใบกำกับภาษีเกิดขึ้นก่อนนั้นก็จะให้ความรับผิดเกิดขึ้นตามส่วนของการกระทำนั้นๆ ส่วนเรื่องของการให้บริการนั้นหลักในเรื่องของความรับผิดจะอยู่ที่การรับชำระเงินนะคะเว้นแต่การได้ออกใบกำกับภาษีหรือว่ามีการใช้บริการไม่ว่าด้วยตัวเองหรือผู้อื่นนะคะถ้าเกิดขึ้นก่อนก็จะ ความรับผิดก็เกิดขึ้นตาม ส่วนนั้นๆเช่นกัน กรณีที่ไม่ออกใบกำกับภาษีนะคะเมื่อความรับผิดเกิดขึ้นนั้นผู้ประกอบการจะต้องได้รับโทษนะคะทั้งทางแพ่งหรือทางอาญานะคะ สิ่งที่จะขอเน้นย้ำนะคะก็คือเรื่องของการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะผู้ประกอบการที่มีรายรับเนี่ยเกิน 1,800,000 บาทต่อปีเนี่ย ก็มีหน้าที่ที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อคุณจด ทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเนี่ยจะได้รับสิทธินะคะในการที่จะ เคลมภาษีซื้อนะคะ ถ้าคุณไม่จดทะเบียนเนี่ยก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเคลมภาษีซื้อนะ ผู้ประกอบการที่ ทำการผลิตสินค้าเนี่ยจะต้องมีการก่อสร้างโรงงานก่อนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะมีภาษีซื้อเป็นจำนวนมากก่อนที่จะมีรายได้เพราะตรงนี้จะต้องรีบไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ก่อนเพื่อที่จะเคลมภาษีซื้อเกี่ยวกับค่าก่อสร้างหรือค่าติดตั้งเครื่องจักรนั้นนะคะ